กับผมวันนี้นะครับผมมีออเดอร์หน่อไม้นะครับผมเดี๋ยววันนี้จะมาขุดนะครับผมแปลงทำหน่อของเรานะ อันนี้เป็นหน่อตามฤดูกาลเลยนะครับผมเพราะฝนมาแล้วนะเดี๋ยวมาดูขนาดหน่อกันนะครับผมนี่ฮะเดี๋ยวขุดหน่อนี้ก่อนเลยนะครับนี่ฮะเบอร์สองนะครับ เบอร์สองนะ โอเค ครับหนึ่งหน่อนะฮะ ก็ข้างในมีอีกนะครับข้างในก็มีนะ สอง ครับกอเดียว ก็ มีอีกนะครับ สามนะครับ อันนี้ยังสั้นอยู่นะเดี๋ยวรอบหน้าได้แน่นอนอ่ะ อันนี้ก็ได้มาสามหน่อนะครับ ได้มาสามหน่อ กอเดียวนะเดี๋ยวหน่อเล็กผม ขุดชิมให้ดูเลยดีกว่านะครับผมไม่เป็นไร หน่อเล็กก็ยังสวยเลยยังน่ากินอยู่เลยนะ อันนี้หน่อยาวดีกว่านะครับ ไม่มีมีดมานี่หน่อสดๆนะครับเดี๋ยวอันนี้ ผมจะกินตรงนี้นะฮะโคนมัน นะครับมันทานได้นะฮะมันหน่อสดครับความกรอบของมันมี ในตัวเองนะครับเป็นสายพันธุ์ที่ทานหน่อสดๆได้นะครับ นะโอ้ยหอม กินออกเลยนะฮะ นี่ครับมันจะอ่อนมาก อืมทานสดได้เลยครับทุกคน ของแท้ครับบงหวานเพชรน้ำผึ้งมันต้องทานสดๆได้งี้นะฮะ ฟังเสียงกรอบดิฮะนี่ฮะ อืม กรอบและฉ่ำมากทุกคนน้ำฉ่ำเลยฮะตอนขุดใหม่ๆเนี่ยครับ ง่ายเลย ใช้ได้ครับ ถ้าเป็นไซส์นี้นะครับผมจะประมาณห้าหกหน่อโลนะครับหกถึงเจ็ดนะไซส์นี้ เดี๋ยวไปขุดต่อ ใหญ่แท้ครับเบอร์สองฮะ สุดยอดเลยเห็นไหม โอ้อย่างนี้สามหน่อโลครับทุกคน